Oh, you got power, superpowers.
อ่ะหยุดหยุดหยุดก่อนนะแม่ เรามารู้จักชุมชนนี้กันเถอะ ชุมชนบ้านฮ่อจังหวัดเชียงใหม่
ความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะคะ เราเลือกมาเป็นชุมชนบ้านฮ่อค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นชุมชนชาวจีนยูนานมุสลิมตั้งอยู่ในย่านช้างคลานใกล้ไนท์บาซ่าค่ะ มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 100 ปี ก่อตั้งโดยพ่อค้าคาราวานจากจีนค่ะ ที่มาตั้งรกรากและสร้างมัสยิด ความหลากหลายนี้เห็นได้จากเชื้อชาตินะคะ ก็คือชาวจีนยูนาน มุสลิม ไทยพื้นเมืองค่ะ ทางด้านศาสนาจะเป็นอิสลามและพุทธอยู่ร่วมกันค่ะ ภาษาไทยอ่ะจะมีไทย จีน อาหรับค่ะ ส่วนอาหารจะเป็นบะหมี่ยูนาน โรตี ข้าวซอยฮ่อค่ะ ส่วนวิถีชีวิตเนี่ยจะเป็นเช่น ตลาดกาดบ้านฮ่อและเทศกาลทางศาสนาค่ะทำให้เป็นชุมชนที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นและอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืน
การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวัฒนธรรมของชุมชนบ้านอ้อ การทำอาหารจีนยูนนาน ชุมชนบ้านอ้อ เปิดโอกาสให้ผู้สนใจได้เรียนรู้การทำอาหารจีนยูนนานฮาลาล เช่น ข้าวซอยน้ำใส แกงเนื้อ และเกี๊ยวซ่ายูนนานครับ กิจกรรมหรือเทศกาลที่แสดงถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมของชุมชนบ้านอ้อ กาดบ้านอ้อ ตลาดนัดที่จัดขึ้นในชุมชนบ้านอ้อ เป็นสถานที่ที่ชาวบ้านนำสินค้าพื้นบ้าน อาหาร และพืชผักผลไม้จากพื้นที่สูงมาจำหน่าย กาดบ้านอ้อเป็นศูนย์รวมของผู้คนทั้งในและนอกชุมชนครับ การปรับตัวเข้าหากันของกลุ่มวัฒนธรรมของชุมชนบ้านอ้อ เช่น ปรับเปลี่ยนอาหารการวิธีการปรุงบางอย่างให้สอดคล้องกับหลักศาสนาอิสลามครับ ชุมชนบ้านอ้อมีการจัดตั้งองค์กรต่างๆ เช่น สมาคมมุสลิมเชียงใหม่ และสมาคมสตรีมุสลิมล้านนา
ความท้าทายและโอกาส เนื่องจากชุมชนเป็นชุมชนที่ใช้สองภาษาหลักในการสื่อสาร ได้แก่ ภาษาไทยและภาษาจีน อาจทำให้เกิดความยากลำบากในการสื่อสาร ระหว่างกลุ่มคนที่ใช้ภาษาต่างกัน แต่ชุมชนบ้านฮ่อสามารถทำงานร่วมกันเพื่อหาทางออกและสร้างสังคมที่มีความเข้าใจ และการยอมรับในความแตกต่าง โดยการส่งเสริมการศึกษาและการเรียนรู้ร่วมกัน โอกาสที่จะเกิด สามารถเปิดโอกาสให้เกิดสิ่งดีๆ ซึ่งส่งผลทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคม ชุมชนที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม มักจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ เช่น สนใจเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมของชาวบ้านฮ่อ รวมถึงการชมงานศิลปะท้องถิ่น เช่น การทอผ้า การทำเครื่องจักสาน หรือการชมการแสดงศิลปะที่ผสมผสานระหว่างไทยและจีน
นิสิตที่เรียนรู้เรื่องสังคมพหุวัฒนธรรม สามารถมีส่วนร่วมในการส่งเสริมความเข้าใจอันดีระหว่างวัฒนธรรมที่หลากหลายได้ เช่น มีการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม เช่น งานนิทรรศการอาหารนานาชาติ หรือการแสดงศิลปวัฒนธรรม เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้คนที่เรียนรู้และสัมผัสวัฒนธรรมที่หลากหลายโดยตรง 2. จัดเสวนาหรือเวิร์กช็อป เชิญวิทยากรจากกลุ่มวัฒนธรรมต่างๆ มาแบ่งปันประสบการณ์ และแลกเปลี่ยนมุมมองเพื่อสร้างความเข้าใจ และลดอคติที่อาจเกิดจากความไม่รู้ 3. สร้างสื่อให้ความรู้ เช่น บทความ วิดีโอ หรือพอดแคสต์ที่นำเสนอเรื่องราวของวัฒนธรรมต่างๆ ในเชิงบวก และเน้นความสำคัญของความหลากหลาย
การพัฒนาชุมชนบ้านฮ่อให้มีความเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมมากขึ้น สามารถทำได้โดยการส่งเสริมการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ระหว่างคนในชุมชนและผู้มาเยือน เช่น การจัดกิจกรรมวัฒนธรรม เทศกาลอาหารนานาชาติ หรือการแสดงศิลปะและดนตรี ที่ผสมผสานวัฒนธรรมจีนฮ่อไทย และชาติพันธุ์อื่น ๆ หรือการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของชุมชนบ้านฮ่อ และเคารพความหลากหลายทางวัฒนธรรม
การสนับสนุนให้เยาวชนเป็นพลเมืองสื่อสร้างสรรค์และส่งเสริมการเคารพความแตกต่างทางวัฒนธรรม สามารถทำได้โดยการให้ความรู้เรื่องการรู้เท่าทันสื่อ และการใช้สื่อออนไลน์อย่างสร้างสรรค์ ฝึกทักษะการสร้างสรรค์เนื้อ